สำหรับตัวนี้เนี่ยเขาเป็นนวัตกรรมเพื่อผิวชุ่มชื้นนะคะ ช่วยลดการระคายเคือง ช่วยลดการอักเสบของผิวนะคะ ให้ผิวมีความแข็งแรงแล้วก็อิ่มน้ำมากยิ่งขึ้น ซึ่งเซรั่ม Roots ตัวนี้นะคะ เขาใช้วัตถุดิบนะคะ แล้วก็ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นด้วยทุกคนคือแบบปังมากๆนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับนิ้งนะคะ ในช่องของ Yada Makeup กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเช่นเคยนะคะ เราจะมาแชร์ไอเทมเด็ดกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นสกินแคร์นะคะ ตัวแรกที่นิ้งเริ่มใช้ในปีนี้เลยก็ว่าได้ก็เลยจะมาแชร์นะคะ บอกเลยว่าปังมากๆทุกคน ใครที่มีปัญหาผิวไม่สว่างกระจ่างใส ผิวหน้าหมองคล้ำนะคะ รวมถึงใครที่เป็นสิวง่าย ผิวแพ้ง่าย ผิวไม่แข็งแรงตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ อันนี้เนี่ยชื่อว่า Roots Cica and Ectoin Hydration Boosting Serum นะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเขาเป็นนวัตกรรมเพื่อผิวชุ่มชื้นนะคะ ช่วยลดการระคายเคือง ช่วยลดการอักเสบของผิวนะคะ ให้ผิวมีความแข็งแรงแล้วก็อิ่มน้ำมากยิ่งขึ้น ซึ่งเซรั่ม Roots ตัวนี้นะคะ เขาใช้วัตถุดิบนะคะ แล้วก็ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคนคือแบบปังมากๆนะ มาพูดถึงเรื่องของส่วนผสมกันบ้างนะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้เจาะลึกมากๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีสารสกัดด้วยกันทั้งหมด 5 ชนิดนะคะ มี 5% ของ Centella Asiatica นะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยปลอบประโลมผิวที่ระคายเคืองนะคะ แล้วก็ช่วยลดสิวได้นะ รวมถึงต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเขาจะช่วยยับยั้งผิวที่เสียความชุ่มชื้นนะคะ ช่วยเพิ่มการผลิตคอลลาเจนนะคะ ให้ผิวไม่แก่กว่าวัยนะคะ แล้วก็คงความอ่อนเยาว์นะคะ เพราะว่าตัว Ectoin เนี่ยเขาจะช่วยสร้างเกราะป้องกันผิวได้ด้วยนะ มี 3% Ectoin Hydro Complex นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเสริม skin barrier ให้กับผิวนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดการอักเสบของผิวได้ด้วยนะ แถมยังช่วยเสริมการจับน้ำเข้าสู่ผิวนะคะ การทำลายของพวกแสง UVA นะคะ แล้วก็การเสียความชุ่มชื้น แล้วก็พวกฝุ่นละออง ตัวที่ 3 นะคะ มี green tea นะคะ ที่มีความ antioxidant สูงนะคะ ช่วยปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระ ตัวที่ 4 นะคะ มี Licorice Root Extract ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยลดการระคายเคืองของผิวนะคะ แล้วก็บรรเทาอาการอักเสบของผิวนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าเน้นในเรื่องของผิวสว่างกระจ่างใสเลยนะ ที่สำคัญเนี่ยลดเม็ดสีบนผิวได้ด้วยนะ ใครที่ผิวหน้าไม่สม่ำเสมอกันตัวเนี้ยคือจะแบบเรียบเนียนแล้วก็สม่ำเสมอกันนะคะ และสุดท้ายนะคะมี Phycoerythrin นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดแบคทีเรียบนผิวนะคะ หรือการอักเสบของผิวนั่นเอง ซึ่งทั้งหมดที่นิ้งพูดมาเนี่ยก็คือจะช่วยเรื่องการลดสิวได้ดีมากๆนะ ซึ่งเซรั่ม Roots ขวดนี้เนี่ยมี antioxidant ที่โดดเด่นมากๆนะคะ ใช้ไปในระยะยาวเนี่ยทุกคนจะช่วยเสริมคอลลาเจนให้กับผิวนะคะ หรือว่าการชะลอการเสื่อมสภาพของผิวนั่นเองนะคะ ช่วยลดฝ้ากระนะคะ หรือว่าจุดด่างดำรอยดำรอยแดงจากสิวได้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยตัว Ectoin เนี่ยทุกคนเขาจะช่วยปกป้องผิวนะคะ จากมลภาวะต่างๆนะคะ ตั้งแต่ PM 2.5 นะคะรังสี UVA UVB นะคะหรือว่าแสงสีฟ้าจากหน้าจอโทรศัพท์นะทุกคนหลายๆคนเนี่ยเคยสังเกตไหมว่าบางทีเนี่ยแทบจะแบบไม่ได้ออกแดดเลยแต่ว่าทำไมดูหน้าหมองคล้ำมากๆจริงๆเนี่ยแสงสีฟ้าจากแบบหน้าจอโทรศัพท์ทุกคนมันแบบเข้าหน้าแบบนี้ก็คืออันนี้ก็คือเป็นแสงที่สามารถทำให้หน้าของเรามีความหมองคล้ำได้ก็คือต้องทาปกป้องไว้นะคะทุกคนคือสำคัญมากๆต้องบอกเลยว่าเซรั่มขวดนี้เนี่ยครบเครื่องนะคะในเรื่องของผิวคือแบบอัดแน่นจริงๆนะคะอ่ะมาดูเนื้อสัมผัสกันบ้างนะก็จะมากับ dropper แบบนี้นะคะทุกคนเนื้อของเขาก็จะเป็นสีใสแบบนี้นะคะทุกคนเห็นสีใสแบบนี้แต่คืออัดแน่นด้วยส่วนผสมมากๆนะแล้วก็ซึมง่ายนะคะไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะเดี๋ยวนี้จะขึ้นรูป before ให้ดูทุกคนก็คืออันนี้เนี่ยจะเป็นสิวของนิ้งนะคะที่มีความแบบว่าแดงๆนะคะเพิ่งขึ้นเลยทุกคนนิ้งก็เลยหยิบตัวนี้มาโปะเลยค่ะทาไปนะคะทั่วหน้าทุกคนจะเห็นได้ว่าผิวมีความแห้งนะคะแล้วก็สีผิวเนี่ยไม่สม่ำเสมอกันนะคะคือหลังใช้7วันนะคะ7วันเท่านั้นนะคะทุกคนแบบหน้าคือเปลี่ยนแปลงมากๆรอยสิวของนิ้งก็คือหายแล้วทุกคนเห็นไหมดูดิ ผิวคือแบบว่าดูกระจ่างใสขึ้นมากแล้วก็รวมถึงสีผิวดูสม่ำเสมอกันมากยิ่งขึ้นนะคะจะเห็นได้ว่ามีความแบบเห็นปะมันดูอิ่มน้ำมากยิ่งขึ้นตอนนี้ผิวของนิ้งคือแบบชุ่มชื้นมากๆทุกคนแล้วก็จะเห็นได้ว่าผิวมีความกระจ่างใสขึ้นรวมถึงสิวเนี่ยตอนนี้ก็คือไม่มีแล้วทุกคนคือแบบชอบผิวตัวเองตอนนี้มากๆนะจริงๆ3วันเนี่ยก็เห็นผลแล้วนะคะว่าสิวมีความแบบแห้งลงแบบยุบตัวไวมากๆอันนี้ก็คือผิวหน้านิ้งนะคะที่แต่งหน้าแล้วก็จะเห็นได้ว่าคือลงรองพื้นได้ง่ายมากๆนะนิ้งจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยสามารถทาได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะคะเพราะว่าทาตอนเช้าเนี่ยแต่งหน้าทับไม่ทำให้เครื่องสำอางเป็นคราบด้วยนะใครที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะคะเพราะว่าเขาไม่มีส่วนผสมของซิลิโคนหรือว่าน้ำหอมนะคะแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็น้ำมันใครที่ผิวเป็นสิวสามารถใช้ได้เลยนะจ๊ะซึ่งจริงๆแล้วเขามีด้วยกันทั้งหมด2สูตรนะคะอีกสูตรหนึ่งเนี่ยหน้าตาก็จะคล้ายแบบนี้เลยทุกคนอีกสูตรหนึ่งชื่อว่าRoots Niacinamide 10% Whitening Serum นะคะหน้าตาคล้ายๆแบบนี้เลยทุกคนลองไปหาซื้อได้นะคะซึ่งอีกสูตรหนึ่งเนี่ยจะเน้นเรื่องของความรูขุมขนกว้างนะคะผิวหน้าหมองคล้ำซึ่งสูตรนั้นเนี่ยจะมีไนอาซินามายนะคะหรือว่าที่เราเรียกกันว่าวิตามิน B3 นะคะมีถึง 10% ด้วยกันทุกคนก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเขาจะช่วยลดการเกิดสิวนะคะแล้วก็ปรับสีผิวให้มีความสว่างขึ้นนะทุกคนใครที่ผิวแบบคล้ำๆหมองคล้ำตัวนั้นเนี่ยปรับให้สว่างขึ้นได้นะคะแล้วก็ลดจุดด่างดำนะคะทุกคนรวมถึงใครที่รูขุมขนกว้างเนี่ยต้องไปจัดตัวนั้นเลยค่ะทุกคนก็คือช่วยกระชับรูขุมขนนั่นเองนะคะมาที่ขนาดของเขานะคะ 20 ml ทุกคนนี่ขนาดประมาณนี้ทุกคน 20 ml นะคะแล้วก็ราคาเนี่ย690 บาทสามารถหาซื้อได้ที่วัตสันนะคะหรือว่าวัตสันออนไลน์ก็เดี๋ยวจะทิ้งนะคะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้เหมือนเดิมใต้คลิปนะคะคืออยากให้ลองมากๆคือจะบอกว่าแบบมันดีมากๆจริงทุกคนอยากให้ทุกคนแบบไปตามต้องหาตามแล้วนะอันนี้นะคะราคาคือ690 บาทแต่ว่าคุณภาพคือแบบล้นขวดมากๆเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นทุกคนอย่าลืมว่าสกินแคร์ญี่ปุ่นคือเป็นสกินแคร์ที่แบบ the best มากๆนะคะคลิปนี้ก็คือเจาะลึกมากๆนะคะสำหรับส่วนผสมของเซรั่ม Cica Ectoin Hydration Boosting Serum นะคะก็ไปหาตามกันได้หน้าตาแบบนี้นะคะ พกพาง่ายนะคะ ทุกคนคุณภาพคือล้นขวดจริงๆ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆนะคะ จะได้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะสำหรับใครที่กำลังอยากหาสกินแคร์ดีๆสักตัวหนึ่งมาใช้นะคะ ก็คลิปนี้ถือว่าจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนบ้างนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้เพื่อนดูกันอีกนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะลาไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย